ครับสวัสดีครับ FC ครับวันนี้ช่างเก่งก็จะมา พามาเที่ยวนะครับวันนี้วันหยุดนะวันนี้วันหยุด ก็ พามาเที่ยวแถว ชลบุรีเนาะชลบุรี ก็แถวบ่อทองนะครับเป็นวัดที่ สวยงามเนาะสวยงามอีกแห่งหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราพาดู ชมกันรอบๆนะครับ วัดบุญญาวาสนะครับวัดบุญญาวาส ก็ มาถึงนี่ก็ จะบ่าย 2แล้วครับ ค่อนข้างร้อนนิดนึง ครับค่อนข้างร้อน ก็เดี๋ยวเราพาชมกันรอบๆนะครับ นี่ครับบริเวณรอบๆ มีนักท่องเที่ยวมาครับมีนักท่องเที่ยวกำลัง เข้ามากัน รอบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาเดินรอบๆ
ใช่เดินขึ้นบันไดแบบที่แม่บอก
ใช่เพราะครูละอองไปถ่ายมา
นี่นะครับรอบๆ บรรยากาศก็จะอยู่รอบๆป่าเนาะ ร่มรื่นถ้ามาเช้าๆน่าจะโอเค ตอนนี้ผมมาบ่ายแล้วนะครับ ก็วันนี้วันที่8นะ วันที่8 November 20ใหญ่โตมากครับใหญ่โตมาก ก็สวยงามนะครับ อลังการงานสร้าง นู่นตรงนู้น เขาครับตรงนั้นเป็นเขา นี่นะครับรอบๆเลย ครับเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวพระธาตุกันเนาะ ตรงนี้หมดแล้ว ป่าเดี๋ยวต้องเอารถยนต์ไปเนาะเดินไม่ไหวไกล บอกว่าไกลมาก ต้องรถยนต์ไปครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลย เดี๋ยวเราจะพามาขึ้น บันไดครับบันไดเพื่อมาดูพระธาตุเนาะ ไม่เคยมาเหมือนกัน ไปเดินสักครู่ นี่ก็สวยงามแล้ว รอบๆก็จะเป็นป่าเนาะ ร่มรื่น
ปิด 4:30
ไป ทางขึ้นพระธาตุนะ ปิด 4:30 โอ้ ทางขึ้นนะครับ ก็น่าจะเมื่อยๆขาหน่อยนะ สูงชันเหมือนกัน คนก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ เริ่มเหนื่อยแล้ว เฮ้ย เป็นครับ FC ช่างเก่ง เห็นแล้วเมื่อยไหมครับเนี่ย เฮ้ยเหนื่อย จะสุดแล้ว นี่นะพระธาตุ โอ้ลมเย็นมาก ลมเย็นๆนะ ข้างบนลมเย็นมากครับ นี่พระธาตุนะครับสวยครับเหลืองทองสวยงาม ก็อยากให้มาเที่ยวกันเนาะ ไม่ไกลครับจากตัวเมืองชลบุรีเนาะ นะครับลมเย็นมากครับ บรรยากาศ ป่า ต้นไม้ล้อมรอบ สวยงาม ร่มรื่นดีครับร่มรื่นดี ก็ FC ท่านใดที่ยังไม่ได้เคยมาเนาะ ลองมาดูครับวัดบุญญาวาส วัดบุญญาวาส ใหญ่โตมากครับใหญ่โตมาก แหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ของจังหวัดชลบุรีนะครับ อำเภอบ่อทอง โอ้พระธาตุสวยงามครับพระธาตุ มีคาถาด้วย นี่นะ นี่ครับรอบๆพระธาตุ รอบๆพระธาตุ ลมเย็นๆนะครับ วัดบุญญาวาสครับ ก็ไม่เคยมาเหมือนกัน นี่นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอบ่อทองเนาะ วัดบุญญาวาส ใครที่ยังไม่เคยมาก็ search มาเลยนะครับในแผนที่ Google Map เนาะ ก็วัดบุญญาวาส สวยงามครับ วันนี้ก็ช่างเก่งก็มาครั้งแรกเนาะ ก็มาดูแล้วก็สวยงามครับตามคำล่ำลือ ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง ก็ ไม่ไกลเนาะไม่ไกลจากตัวเมืองชลบุรีเท่าไหร่ แต่ก็ 60-70 โลเหมือนกันนะครับจากตัวเมืองมาเนาะ ครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ ก็ร่มรื่นนะครับร่มรื่นดี ร่มรื่นดี ก็ คนก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ วันหยุดวันพักผ่อนเนาะมาเที่ยวกันเยอะกัน โดยรอบก็เป็นป่าไม้เนาะ ต้นไม้เต็มไปหมดนะครับ ก็ มีภูเขา ด้วย นี่นะครับ โน่นไกลๆครับ ภูเขา มีแต่เขาไม่มีเราเลย นะครับ มีแต่เขาไม่มีเรา ก็วันนี้มันหยุดนะ เที่ยวให้สุดขีดไปเลย นี่นะครับ ย้อนแสงนิดนึง พระธาตุสีทองทอง เดินโดยรอบไปเนาะ ลมเย็นๆนะครับ ก็เดินขึ้นบันไดมาก็เหนื่อยเหมือนกัน หลายขั้นอยู่ครับ ก็ มาเที่ยวก็เนาะ อย่าลืม ใส่แมสกันด้วยนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงของโควิดเนาะ อย่าลืมใส่แมสกันด้วย ทางขึ้นเขาจะมีตัวเจล เนาะไว้ทำความสะอาดมือเนาะ ก็ รักษา ช่องว่างของสังคมเฮ้ยไม่ใช่สิ เนาะ นี่ครับบรรยากาศเนาะ ป่าล้วนๆร่มรื่นดีนะครับ ก็วันนี้วันเที่ยว <laughs> พูดผิดครับ วันนี้วันหยุดเนาะหยุดของช่างเก่งก็ ว่างเว้นจากภารกิจ ไม่มีโอ <laughs> ไม่มีโอทีเนาะวันอาทิตย์ก็ มาพักผ่อน ทำบุญเนาะ สาวสวยเป็นไงลมเย็นไหม
มาก
ลมเย็นมากเนาะ อากาศชิลๆนะครับ แหมสาวสวยและสวีทยังไม่หน้าขาวเนี่ย นี่นะครับ ลมเย็นมากมาย
ฉันเป็นทะเล
นี่
ไม่ใช่เขา ถ่ายที่ใต้ไปถ่ายมั้ง
มีแต่เขา มีแต่เขาไม่มีเรา บาย FC ช่างเก่ง นี่ มองหน้าหน่อย สวย ถ่าย FC ดู ปิดหน้า ไปแล้ว นี่ ลมเย็นๆเห็นไหมครับ ผมปลิวเลยผมปลิวเลย ทักทาย FC ดิ
ถ่ายวิดีโออีกแล้วเหรอไม่เอาอายเขา
วิวครบ100 ล้านวิวเนี่ยอ้วน
เห็นนู่นเปล่า
สวยงาม
ถ่ายเห็นนู่นเปล่า
โอ้ รถอยู่ด้านล่างนะครับต้องเดินขึ้นมาเนาะ รถอยู่ด้านล่าง
มีทะเลหมอกด้วยนะ
บอกแล้วมีแต่เขาไม่มีเราครับ
มีทะเลหมอกด้วย
วันหยุดวันพักผ่อน พาคนสวยมาเที่ยวเนาะ
อ๋อค่ะ
พาคนสวยมาเที่ยวลมเย็น สวยนะ
ถ่ายเราเดี๋ยวเขาก็เบื่อเรา
<laughs> FC อยากเห็นหน้าไง
ขอใช้ทุน1,400
ว่าเดี๋ยวเราพาเดินลงนะครับ ค่อยๆเดิน
ตอนลงยังไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
เมื่อกี้มาเหนื่อยเลยอะ
ตอนขึ้นน่ะเหนื่อย เออหุ่นดีอยู่นะ
นี่ เป็นครับ FC สวยไหม
เดินตกกระได
นี่นะ สาวสวยข้างกาย สวยงามสวยงาม ก็ค่อยๆเดินนะ สูงเหมือนกันนะครับ สูงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับตอนนี้บ่าย 2:40แล้ว
จริงอยากเราด้วยกล้อง
บ่าย 2:40
ชอบถ่ายรูป
ไม่เอา เฮ้ เหนื่อยขนาดเดินลงยังเหนื่อยใช่ไหม ได้เวลากลับกันแล้ว ไปครับ ได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วนะครับ FC เย็นแล้ว ก็ไม่ไกลนะครับ FC ครับไม่ไกล ไม่ไกลเท่าไหร่ นี่นะครับ ก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับวัดบุญญาวาสอำเภอบ่อทองนะครับ จังหวัดชลบุรีก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ